อยากได้ไอโฟนเว้ย เพิ่งได้งานประจำผ่อนไอโฟนได้ไหมเนี่ย
ผ่อนได้ค่ะพี่ แค่ยื่นหลักฐานว่าเป็นพนักงาน ใช้สลิปเงินเดือนเดือนแรกก็ผ่อนได้แล้วค่ะ เข้าร้านมาคุยกันก่อนนะคะ ข้างนอกเนี่ยร้อนมากมาค่ะมาค่ะ
Wow.
ผ่อนได้จริงด้วยเราก็ลืมว่าเราอ่ะขนส่งน้ำให้บริษัทใหญ่ โอ้ใช้แค่ใบรับรองเงินเดือนก็บัตรประชาชนก็ผ่อนได้ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยไปแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมน้ำ ไปยังไงล่ะทีนี้ ไปแล้วนะ
อาชีพอะไรก็ผ่อนได้ ติดบูโรก็ผ่อนได้ นักศึกษาก็ผ่อนได้ค่ะ ที่ ufriend ผ่อนง่าย ราคาสบายๆ เริ่มผ่อน 1,570 บาท เรามีแล้ว 17 สาขาทั่วไทย แต่เรามีแผนจะเปิดให้ครบ 77 จังหวัดทั่วไทยเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด สนใจผ่อนกับเพื่อนที่รู้ใจ ufriend ทักแชทหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ